อืม หลุดหลุดไหมหลุดไหม หลุด ได้ฮะได้ฮะ หล่นหล่นไหม อ่า ครับครับ <laughs> โอเคไหม โอเคครับ อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าใครนะโอเคนะฮะ โอเคครับเยี่ยมนะฮะ <laughs> อ่าโอเคพร้อมยังฮะโอเคอ่าโอเคฮะวันนี้อาจารย์เราจะมากล่าวโทษนะครับกล่าวโทษก็คือ อ่า อ่าก็มีคนมา อ่าร้องเรียนนะครับหลายครั้งละแล้วก็เราก็เฝ้ามองอยู่นะครับว่า อ่าการจับกุมของอ่าทางตำรวจเมื่อวานเนี่ยสิบแปดคนเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้อาจารย์ก็ได้ส่งให้กับพนักงานสอบสวนไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้จะมากล่าวโทษเองนะเพื่อลงบันทึกไว้นะครับ คือต้นตำรับ พีระมิดสามเหลี่ยมมาจากบุคคลท่านนี้นะฮะซึ่งอาจารย์ใช้ ฉายาว่าดีเจมิตรในมิตรนะเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นคนช่วยเหลือคนนะครับในลักษณะของ ผู้มาเปิดโปงแชร์ลูกโซ่นะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย ตั้งแต่ Magic Skin นะครับ Forex สาม ดี นะฮะที่เป็น ต้องขอขออนุญาตพี่น้องนักข่าวนะครับก็คือเขาก็เป็นนักข่าวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับในเมื่อการทำข่าวเรื่องของ Magic Skin กับ Forex สาม ดี ก็ทำให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบเครือข่าย แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันระหว่างขายตรงกับแชร์ลูกโซ่อยู่อันหนึ่งนะครับถ้าเราจับประเด็นดีๆของบอสพอกับคนคนนี้พูดตรงกันก็คืออ่าระบบ dropship นะฮะ dropship ก็คือไม่มีสินค้า นะครับเคสนี้เนี่ยของเดียคอนชัดเจนว่าไปที่โกดังเนี่ย แทบจะไม่เจอสินค้านะครับการไม่เจอสินค้านั่นหมายความว่ามีการระดมให้คน มาลงเงิน ลงเงินนะครับแต่ว่าบริษัทยังไม่ต้องผลิตสินค้า นั่นก็เข้าพรก กู้ยืมพรกกู้ยืมเงินของประชาชนก็เข้าข่ายของแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งคนต้นคิดและเขียน แผนธุรกิจทั้งหมด ให้กับบอสพอคือบุคคลท่านนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าคือใครนะฮะอาจารย์น็อตใช้อักษรย่อว่า ดีเจมิตรในมิตรนะฮะเพราะว่า ไปตีสนิทเป็นมิตรไปถล่มคุณตั๊กคุณเบียร์นะครับแล้วก็พอถึงข่าวของเดียคอนก็เงียบหายไปนะครับก็หายไปเลยนะครับ บุคคลท่านนี้เนี่ยทำ นะฮะในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่ Magic Skin นะครับรายงานข่าวไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะครับรวมถึงผู้เสียหาย บางส่วนนะที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ถูกจับกุมนะครับแต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่รอดนะครับก็คือไม่ถูกจับกุมก็มาอยู่ในทีมงานของเขานี่แหละแล้วก็ไปทำการตลาดในการขายแผนธุรกิจนี้ให้กับหลายๆบริษัท ซึ่งในในนี้มีหมดนะฮะจะมี มีประชาชนผู้หวังดีเลี้ยงไว้ให้ประมาณสิบเจ้า นะครับไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับ ดิไอคอนเป็นหนึ่งในสิบแค่นั้นเองนะครับ ดิไอคอนเขาเข้าไปเป็นทีมงานเขียนแผนให้ตั้งแต่ปีหกสอง นะฮะพออาจารย์น็อตเห็นหมายจับเมื่อวานอาจารย์น็อตก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบุคคลท่านนี้รอดก็เลยขออนุญาตเดินมากล่าวโทษ ที่นี่นะฮะเพื่อให้ตำรวจพิจารณาดูว่า เกี่ยวข้องกับบอสพอหรือไม่ นะครับในปีหกสองเขาเขียนแผนให้ จนบริษัทดิไอคอนมียอดจำหน่ายทะลุ สี่พัน ล้านในปีแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเบาะแว้งกันนะครับในกลุ่มของ อ่าเครือข่ายนางฟ้าอะไรที่ไปออกรายการโหนกระแสนั่นแหละนะฮะ นะฮะก็จะอยู่ในกลุ่มตัวแทนทั้งหมดนะครับแล้วถ้าดูจากรูปเนี่ยที่จะรับเบอร์หน้าไว้เนี่ย นะฮะเขาก็จะเป็นมี dealer ที่เป็นลูกลูกข่ายเขาอะแล้วก็เขาเป็น head ด้วย นะครับ อ่าเพราะนั้นก็อยู่ในดิไอคอนก็เป็นทั้ง motivation เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้ง training trainer เป็นทั้งผู้สอนแผนนะครับแล้วก็ พอเองก็บอกว่า อ่าเขามาช่วยในเรื่องระบบ dropship จ่ายตังเข้าไปไม่มีของหมายความว่าบริษัทไม่จำเป็นต้องผลิต ยังไม่ต้องผลิตนะครับ เช่นจ่ายไป สองแสนห้าหมื่น สิบคนนะฮะสองล้านห้า ถ้าทุกคนบอกว่าฝากไว้ที่บริษัท นะฮะก็ไม่ต้องผลิตนั่นหมายความว่าเอาเงินเขามาหมุนแล้วก็ไปหาต่อ แล้วก็บุคคลท่านนี้ก็กินเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับบอสกันบอสแซมแล้วก็บอสมินเหมือนกันเลย นะครับแต่ว่าสถานะ จะได้รายได้ยังไงเนี่ยอันนี้ต้องให้ตำรวจสอบสวนทางบอสพอเอาเองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นทะเลาะกันเรื่องส่วนแบ่ง ก็ออกมาในปี หกสี่นะครับแล้วก็มาตั้งชื่อคล้ายๆกันชื่อ The Select แล้วกันอ่ะใช้คำนี้ <laughs> ไม่ไม่พูดเต็มนะฮะเป็น The เหมือนกัน นะคล้ายๆกับ The Icon The Icon นะฮะ อ่า The Icon นะขึ้น I ก็เป็น The อันนี้ก็เป็น The นะครับแล้วก็ไปตั้งเป็น The นั่น The นี่นะฮะเรื่อยมานะครับ จนท้ายที่สุด ก็มาตั้งขายอ่าเปิดสองบริษัทขายของของตัวเองชื่อเป็นเซรั่มนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี กลุ่มคนที่ ไม่รู้อยู่แถวนี้ <laughs> เดินไปไหนไม่รู้นะฮะที่ได้เงินปันผลนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทก็ ดีเจมิตรในมิตรท่านนี้ก็จ่ายเป็นเช็คเด้งนะครับ นะแล้วก็มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับแล้วก็เอกสารที่รวบรวมพร้อมกับคลิปจะรับส่งให้ทาง ดี เอส ไอ ไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้มากล่าวโทษเอง นะครับในฐานะพลเมืองนะครับในในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ
หลักฐานในการเขียนแผนเนี่ยครับพอมีหลักฐานอะไรที่ระบุได้ชัดเจนว่าเขาเป็นคนเขียนแผน
โอเคครับ คำสัมภาษณ์เมื่อวานชัดเจนนะครับถ้าใครดูข่าวช่องหนึ่งนะครับไม่ขออนุญาตไม่บอกช่องแล้วกันนะครับคือเขาพยายามที่จะใช้ คือเป็นนักข่าวเก่าก็ต้องใช้เครือข่ายสื่อในการฟอก เขาพูดชัดเจนว่าหลังจากเมจิกสกินเขาก็เข้าเข้าพบกับพอนะครับ หลังจากนั้นเขาเป็นคนนำเสนอแผนระบบ dropship ให้ทำแบบถูกกฎหมายก็คือจะต้องลงทะเบียนกับสคบ เป็นระบบขายตรงออนไลน์เห็นไหมฮะก็คือ เพราะว่าเขาทำข่าวด้าน Magic Skin แล้วก็ Forex สาม ดี เขาจะรู้ว่าตรงไหนผิดกฎหมายตรงไหนถูกกฎหมายแต่จุดที่เป็นแชร์ลูกโซ่คือ dropship ไม่มีสินค้า ตรงเนี้ยเราเห็นชัดเจนว่าทำไมโกดัง วิ่งรอบแรกก็คือผลิตครั้งเดียวครับหลังจากนั้นก็หาเครือข่ายจ่ายเงินเข้ามาเรื่อยๆ ครั้งเดียวก็คือเอาไว้ถ่ายโชว์อ่ะ ก็คือไม่มีของ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเป็นคนพูดว่าระบบ dropship เขาเป็นเขาเป็นต้นตำรับจากนั้นเลยใช้คำว่าเป็นเจ้าพ่อ เป็นต้นแบบของแชร์ลูกโซ่ อยากจะให้แถวสองนะฮะตำรวจพิจารณาดูข้อมูลนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่มีจริงๆแล้วก็เชื่อว่าประชาชนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับถ้า ไม่รู้ว่าใครแต่ว่าถ้าจะจำได้เนี่ยก็ขอได้โปรดเอาข้อมูลมานะครับที่สอบสวนกลางนะครับก็อ้างอิงอาจารย์น็อตก็ได้ว่าวันที่สิบเจ็ดวันนี้นะครับอาจารย์น็อตมาแจ้งก็ให้เอาเข้าสำนวนนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ
อาจารย์ครับแล้วส่วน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 เนี้ยเราเรายื่นให้พนักงานสอบสวนวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ที่บอกว่าสิบบริษัทอ่ะ ดิไอคอนเนี่ยเป็นเป็นหัวหรือเป็นฐานพีระมิด
อ่าเป็นหัวครับเป็นหัวครับผม
คนคนเนี้ยเขาเขา ตอนนี้เขาทำดิไอคอนอยู่ไหมครับ
สังเกตว่าเขาจะไม่ตีเดคอนเลยเขาจะตีแม่ข่ายอ่ะบอกว่า คนที่ออกมาคือคนเสียผลประโยชน์สังเกตไหมเขาจะไม่ตีเดคอน จะรัฐมั่นใจว่าถ้าสืบเส้นทางการเงินนะฮะมีการรับเงิน เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นเจ้าพ่อทลาย เรื่องของแชร์ลูกโซ่นะครับเขาต้องเล่นเล่นทุกเจ้า แต่เขาละเว้นดิไอคอนไว้เจ้าเดียว แล้วเขาไปตีเช่น มีน้องๆแม่ข่ายมาออกโหนกระแสเขาก็ไปตีสองคนนั้นใน TikTok นะครับสังเกตเลยนะฮะ ก็จนในที่สุดก็มานั่งดูกันก็เลยว่าก็ปรึกษากับหลายคนนะก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวอาจารย์น็อตออกมาเองตอนแรกวันนี้จะส่งทีมกฎหมายมานะครับส่งตัวแทนมาก็เลยอ่ะมาเองดีกว่าเพราะว่า มีการขึ้น status Facebook กล่าวหาเราละเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายเองนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การโกงโกงเช็คนะฮะ หนึ่งจุดหก ล้านเนี่ยก็วันนี้มีผู้เสียหายมาแต่ว่าเขาไม่กล้าออกสื่อนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปพร้อมกับอาจารย์น็อตนะครับ
วันนี้เรากล่าวหาคนเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
กล่าวหาคนเดียวคนนี้เลยครับ
เช็คเช็คหนึ่งจุดหกนี่ยังอยู่ในชั้นศาล
ผู้ชายใช่ไหม
ตัดสินละ
อยู่ที่เนี่ยเขาเอาเขาเอาตัวเช็คไปด้วยเดี๋ยวจะแจ้งที่ตำรวจที่นี่ด้วยนะครับแต่ว่าเขาแจ้งเป็นหลักฐานมาแล้วว่ามีการจ่ายเงินปันผลเป็นเช็คเด้งนะครับ โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ